สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็ขินมาถวาย เทียนเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ มากับเจแดงเดียนสกาวพหัสมาเมื่อทีมเนาะพี่น้องเนาะ มาวัด ป่าวังชมพูเนาะพี่น้องมาวัดป่าวังชมพู ก็มาเอาแนวทางน้ำละพี่น้อง นี่คือบริเวณวัด ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวัดที่เจ็ดเด้อพี่น้องเนาะเป็นวัดที่เจ็ด กี่พากันกลับแล้ว วัดที่เจ็ด บัดนี้ก็ขี่ไปวัดปูสี่ศูนย์เป็นวัดที่แปดไปหาปูสี่ศูนย์กันเนาะพี่น้องเนาะ วัดปูสี่ศูนย์วัดปูสามแปดไปกันเนาะพี่น้องเนาะ วัดวัดสิมลี โอ้ยวัดสิมลีพระท่าน ขอโทษขออภัยพี่น้องเว่าผิด โอ้สั่งสีชมพู
ยัง สามมือไปเบิ่ง ไปเลยไปซ่องเบิ่งก็เลยเห็นอันนี้คือที่แรกเป็นเห็นเป็นกล้องแขนเนี่ย
แสง
เออ
โอ้
กาปูด
อ่ะจะเริ่มพอจะเริ่ม
แล้วปูครับผมถามก่อนครับไม่ใช่ครับผมนี่
ไม่สะเดา
ไม่ใช่เดา
ไม่สะเดา มันดูแปลกไม่สะเดา
เขาเลยงงเอ้า นี่
เป็นจังสัตว์
แปลกนี่นี่
มันคือเป็นแสงใด
แสงอัน ออกแดงๆให้หอยนั่นนะ เดี๋ยวไปมันแสงอีหยังเลย ก็เลยย่างไปซ่องมันก็เลยเห็นอันนี้เอ้า อีหยังเนาะว่า คือความแปลกเนาะ
เป็นไม่เท่าเลยเนาะ
ก็ว่ามันแปลกดี เป็นไม้เท่าของปูคนไหนบุคนให้
อืมครับผม ครับผม
มาถวาย ถ่ายน้องใส่สุดสีดำ
เอา
กราบ
ไหวปูครับ
มาทำบุญ
นะโมตัสสะเนาะพร้อมกัน
เอากราบซะก่อน
กราบ กราบอะไรดี
กราบพร้อมกันกราบ
โอเคครับผมมาครับ ถวายทำบุญวัดที่เจ็ดนะครับผม
ค่ะ
ทำบุญ
มาโอเคครับผมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำบุญกันครับผมเนาะ เอฟที่ทางช่องครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วสิกสา
วสิกสา
ติกานิ
ทิกานิ
สปริวารานิ
สปนิวลานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกษุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วสิกสา
วสิกสา
ติกานิ
ทิกานิ
สปริวารานิ
สัปปนิวลานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
กังหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุส สงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุ
ทานิ
มาปูเลย
อะไร
ไปฟาด
โอ้ยจนหลังนี่
น้ำไม่หยาด
แน่นเอาเกี่ยวเกี่ยว
น้ำไม่หยาด
หยาดคนเดียว
เตรียมตัวกรวดน้ำเด้อ
แป๊บนึง
ครับ
เอาน้ำก่อน
ปูครับทานน้ำครับผมเนาะหยาดน้ำก่อนครับ หยาดน้ำก่อนแป๊บนึงครับผม มือนี้ก็มาทำบุญครับผมวัดที่เจ็ดครับผมเนาะวัดต่อไปครับวัดปู่สี่ศูนย์ครับวัดที่แปดนะครับ
เจเบ
เจเบ้ครับผมแมนครับผม
เป็น
ทำบุญกับผมมาพันหนึ่งครับผม
ทำบุญมากกับแม่พันหนึ่ง
ครับผม
เดือนสกาวพันหนึ่ง
ครับผม
เอฟ ซี ช่องน้องคำแพงกาหลายคนอยู่เด้
หลาย
แม่น
ครับผมเอา
เอาได้บุญไปน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
สุขภาพแข็งแรง
มารับพรกันเด้อเนาะ
หวย ด้วยเงินสาธุ
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวัสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโทยะธามณิโชติระโทยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจาตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายัญจะโคทากินาทินาสังคัมหิสุปฏิติตา ติกาลตังหิตายสถานาสุอุปกปเตโสยติธรรมโมจะอายังนิทัติโตเปตนะพุชาตกตาอุลาลาภลัญจะภิกุรมโนปฏินังตุมิหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภาวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต
สาธุสาธุรับพรไปน้ำกันเนาะ
ที่ทางช่องครับเนาะรับผ่อนด้วยกันนะครับผม
ปูบ้าน นิมิตฝันบ่ปู
จังว่าสิบอกนี่ล่ะ
ค่ะ
มือ
ฟังความฝันจากปูนะคะ
มือวันได้สองสามขึ้นหลังแล้วล่ะ
ครับผมปู
ปูเลยเฮ็ดสิเฮ็ดอัดไอ้พระธาตุเก็บอัฐิพระพุทธเจ้าเฮามันไปอยู่ตามโคนไม้โคนไหลเฮ็ดเป็นระเบียบ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยนิมิตฝัน นี่ก็เลยเห็นไปอยู่มองมองไปเฮ็ดธาตุนั่นล่ะมันเป็นมันมีเสาสีเสากล้วยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยนอยู่ก็เลยย่างไปจับก็มีผู้หญิงผู้หญิงมันมันผู้หนึงมาจับมือไปย่างไปย่างย่างเพียงใดเป็นมันเป็นห้อมไปเลยอ่าเป็นห้อมไป
ชมพูนั่นบ่
เจ้าอยากแล้วบ่ว่าซั่นพระธาตุไม่ข้อยก็อยากแล้วเนาะคันอยากแล้วก็ไปศูนย์เก้าว่าซั่นว่าห่วย
แม่น
อืมปู
โตเล่นว่ะ
เลขดังเลย
ศูนย์เก้า
เลขดังเรา
ปูจะมาอันอันโยมเจ้าจะมาตัวข่อยได้แล้วรถนะว่าซั่นว่าเพิ่นเฮ็ดเห็นหม่องเฮ็ดเป็นธาตุเก็บกระดูกไอ้
ครับผมปู
อัฐิเก็บอันเศษปรักหักพังของพระพุทธเจ้าเฮานี่ละ
ครับ
อ่าเพิ่นได้ย่างไปจูงแขนเข้าไปนางคือจังผู้บ่าวผู้สาวจีบกันนี่แหมแต่ว่าความรู้สึกของข่อยน่ะมันเป็นผู้บ่าวผู้สาวเด้คือเป็นญาติพี่น้องข่อยเลยมือไปกอดเล่ากอดข้อเล่าค่ายค่ายข่อยเลยตีข่อยตีข่อยได้บัตรเก้าสี่ล่างเลย
เก้าสี่ล่าง
เก้าสี่
คือว่าศูนย์เก้าปูเมื่อกี้นี่
เอากัดตี
ที่แรกเพิ่นบอกกันเด้
เพิ่นบอก
อันนี้ตีความฝันให้ที่ที่
คนบอกศูนย์เก้าแต่ว่าปูตีความฝันนี่เก้าสี่
เก้าสี่
อ๋อ
ศูนย์เก้าสี่ก็ได้
สี่
เป็นสินะ
บัดนี้นี่ข่อยได้เขียนติดป้ายไว้ให้ญาติโยม
ตัวใดครับผม
ห้าศูนย์เก้า
อ๋อห้า
บนห้าศูนย์เก้าล่างศูนย์สี่
ล่างเก้าสี่
แม่
เลขดัง
ห้าศูนย์เก้าบน
เลขดัง
ยันแต่มือแล้ว
แม่ลืม
ห้าศูนย์เก้า
แต่ว่าจะไปท้ายเมื่อก็ได้บางคนเขาเปลี่ยนป้ายไว้
ค่ะคือบอกชาวบ้านหาศูนย์เก้าครับล่างเก้าสี่เนาะ
เน้นตัวเดียวเลยที่แล้วแล้วเน้นให้ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองออกห้าศูนย์สาม
เมื่อวันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกเจ็ด
แต่ว่ามันเลขมันไปตรงกันครับอันข่อยขอจากไม่เท่ามันหนึ่งห้าศูนย์
ครับผม
วันนี้ก็หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์
ที่ข่อยเขียนไปให้เจ้าข่อยไม่ได้เขียนบุ๊
เขียนอยู่ปูเขียนอยู่ครับ
เห็นอยู่เนาะ
ครับ
เขียนน้ำเงินหนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์
มันมันเลขมันตรงกัน
เลขไม่เท่า
ข่อยเลย
เขียน
เลขไม่เท่าเขียนตัวนี้หน่อย
ซื้อได้ว่า
มีลาตัวเดียวเดียวนะ
ไอเอฟซีมันฟังออก
ฟังออกครับผมเนาะ
มา
เขาบอกออกตัวใด
เมื่อปู
ฮะ
อีบอกฝันเห็นเขาจะมาบอกหาเออศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เพิ่นจูงแขนไปเว่าน้ำข้างนั่นเป็นห้อมไปแต่ว่าข้างๆมันเป็นมืดอือคือคล้ายๆกับว่าเป็น มันมีแต่ห้อมไปซื่อๆบ่เห็นหยังนะ
ครับผมปู
เพิ่นเลยว่าคันจากแล้วก็ซื้อเอาว่าซั่น
โอ้
ว่าซั่น
ซื้อเอาศูนย์เก้าครับผมเนาะ
เขาเลยไปตีเอาเอาหาใช้มาแต่ใช้บุเขาก็ได้คือคือพอได้อันนี้ขันน้ำมนต์
แต่คือศูนย์เก้าให้เอฟซีตัดออกเลทเอา
ตัดสองตัวหั่นละ
แล้วจะมัก
แล้วต้องมักเด้
ค่ะตามนี้เนาะ
เพิ่นว่าจังซั่นเด้ คันว่าขันอยากแล้วขันอยากแล้วอยู่แล้ว
เออมาทางนี้ในบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
แคปหน้าจอไว้เอามาฮัดเป้า
แต่พอได้อ่านอยู่
เดี๋ยวครับผมให้ เอฟ ซี ทางช่องพหัสแคปหน้าจอปันเดอร์ครับผมเนาะนี่ครับผมปู่วัดป่าวังชมพูครับ บน ห้าศูนย์เก้า ล่าง เก้าสี่ครับผมเนาะนี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเมื่อก่อนนี่เลขปูเข่าสามตัวบ่อยมากเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ สำหรับปู่วัดป่าครับผมครับ
เบาก็ได้
แต่ทุกท่านนี้ครับผมขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมสุขภาพแข็งแรง วัดต่อไปนะครับ วัดที่แปดครับ วัดปู่สี่ศูนย์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ลาพร้อมพี่ชายพหัส channel
เอา
สวัสดีครับ
เบิ่งเนี่ยเอานี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เบิ่งเนี่ยน่ะตัวเลข
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
คนติ
เอาไว้เบิ่งตัวเลขเลย